ต้มยำกระดูกซี่โครงหมู by ครัวบ้านๆอย่ามาแต่ง ตั้งหม้อต้มน้ำ ใส่เกลือป่น มะขามเปียก หัวหอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำเดือดใส่กระดูกซี่โครงหมู คอยช้อนฟองออก ปรุงรสชาติด้วย ผงรสดี ผงนัว น้ำปลา มะเขือเทศ โคเล ตกแต่งด้วยต้นหอมผักชีใบเลื่อย ตักใส่ถ้วย โรยต้นหอมพริกแห้ง เชิญซิแตก